โรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมานะคะ เตรียมพร้อม 100% ค่ะสำหรับการรับสมัครสอบเข้าเรียนม.1 และม.4 ทางระบบออนไลน์ เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด-19 นะคะ อีกทั้งยังได้มีการติวเข้มครูบุคลากรทำไซต์ห้องเรียนสำหรับเด็กที่เข้ามาเรียนออนไลน์ค่ะ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดให้สถานศึกษาเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 จากวันที่ 16 พฤษภาคมนี้เป็นวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อกลุ่มนักเรียนนักศึกษาผู้เรียนครูผู้สอน และบุคลากรทางการศึกษา โดยจะจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2563 ไม่มีการปิดภาคเรียนที่ 1 ในเดือนตุลาคม 2563 และเดือนเมษายน 2564 เนื่องจากมีการเลื่อนเปิดภาคเรียนที่ล่าช้าไปกว่า 2 เดือน เพื่อจัดการเรียนการสอนให้ครบตามหลักสูตร และเตรียมความพร้อมการเรียนการสอนออนไลน์เอาไว้ รวมไปถึงเรื่องการรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาในระดับชั้นม.1 และม.4 ที่ให้เริ่มดำเนินการรับสมัครผ่านระบบออนไลน์ในเดือนพฤษภาคม 2563 แล้วเปิดสอบพร้อมกันทั่วประเทศ โดยหากไวรัสโควิด-19 ยังระบาดในช่วงสอบ ก็จะหาวิธีการจัดสอบแบบออนไลน์ ซึ่งทางโรงเรียนก็จะต้องเตรียมความพร้อม ทำความเข้าใจครูผู้สอน และเรื่องทักษะการสอนออนไลน์ในระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษา แล้วเข้าไปทดลองใช้หลักสูตรการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านทีวีในช่วงเดือนพฤษภาคม 2563
ซึ่งสถานศึกษาขนาดใหญ่ในจังหวัดนครราชสีมาอย่างเช่นโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ทางด้านนายสภูสนพงษ์เครื่องกลางผู้อำนวยการโรงเรียนได้เปิดเผยว่าทางโรงเรียนเตรียมความพร้อมปรับแผนการรับสมัครนักเรียนใหม่ในชั้นม.1 และม.4 ผ่านทางออนไลน์เอาไว้แล้วค่ะโดยได้จัดทำเว็บไซต์โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้ว 100% เพื่อให้นักเรียนหรือผู้ปกครองได้เข้าสู่ระบบเว็บไซต์ของทางโรงเรียนได้โดยตรง ซึ่งจะมีการสแกน QR Code ให้เข้าไปดูรายละเอียดสมัครสอบออนไลน์เข้าม.1 และม.4 ทำตามขั้นตอน โดยมีการแยกประเภทสมัครคัดเลือกสำหรับนักเรียนปกติในเขตพื้นที่บริการและนอกเขตพื้นที่บริการ นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ นักเรียนประเภทเงื่อนไขพิเศษ ซึ่งหลังจากรับสมัครแล้ว ทางโรงเรียนก็จะตรวจสอบข้อมูลหลักฐาน สถานการณ์สมัครพิมพ์ใบแจ้งชำระเงิน และออกบัตรประจำตัวเข้าสอบใช้สำหรับสอบคัดเลือกในห้วงวันที่ 20-31 พฤษภาคม ส่วนในเรื่องของการเตรียมสถานที่สอบก็จะมีการตรวจคัดกรอง โดยจะใช้มาตรการ Social Distancing และมาตรการควบคุมป้องกันโควิด-19 ไม่ให้มีการแพร่ระบาดจากนั้นจะประกาศผลทางออนไลน์ค่ะ แล้วก็ให้ไปรายงานตัวกับที่โรงเรียนในช่วงต้นเดือนมิถุนายน 2563 ค่ะ
ส่วนการเตรียมความพร้อมของครูผู้สอนนะคะก็ได้จัดติวเข้มครูและบุคลากรกันอย่างเข้มข้น โดยแบ่งครูและบุคลากรออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ครูแกนนำเป็นกลุ่มครูที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ มาเป็นครูต้นแบบถ่ายทอดการใช้โปรแกรม Google Meet Google Classroom และโปรแกรม Zoom ซึ่งก็เป็นโปรแกรมใช้ออกแบบไซต์สำหรับให้นักเรียนเข้ามาเรียนในห้องเรียนออนไลน์ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างขยายผลถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับครูและบุคลากร โดยได้เริ่มทดสอบสอนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ไปบ้างแล้วค่ะขณะเดียวกันทางด้านโรงเรียนก็ได้ทำการสำรวจนักเรียนครบ 100% แล้วทำเรื่องความพร้อมของเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้เรียนออนไลน์ ซึ่งพบว่ามีนักเรียนกว่า 90% ที่มีอุปกรณ์รองรับการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ค่ะ
สำหรับการรับสมัครนักเรียน ทางโรงเรียนก็ได้ทำเว็บไซต์การรับสมัครนักเรียนผ่าน ระบบออนไลน์นะครับโดยเข้าที่เว็บไซต์รับสมัครโดยตรงหรือจะ มาที่เว็บไซต์ของโรงเรียน น่าจะมีความพร้อม 100% เรื่องการรับสมัครนักเรียนเพื่อความโปร่งใสให้นักเรียนทุกคนมีโอกาสเข้าถึงฐานข้อมูลของการรับนักเรียน ทั้งม.1 ม.4 ครับส่วนการเตรียมการเปิดเรียน1 กรกฎาคมแล้วก็ ช่วงนี้เตรียมครูบุคลากร ของเราให้มีความพร้อม รองรับการเรียนการสอนออนไลน์ไปด้วยนะครับ ได้อบรมพัฒนาครูแกนนำนะครับในการที่จะสอน ผ่าน โปรแกรมออนไลน์ต่างๆโรงเรียนที่จำเป็นต้องมีการสอบแข่งขันอย่างของเราเป็นโรงเรียนที่สอบ 100% สอบแข่งขัน 100% เนี่ย ก็ต้องเตรียมห้องสอบห้องหนึ่งไม่เกิน 20 คนนักเรียนนั่งห่างกันเมตรครึ่ง ในขณะที่นักเรียนมาก็ต้องมาคัดกรองก่อนว่ามีเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงก็จะจัดไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง อีกห้องหนึ่งต่างหาก นะครับมีผู้ดูแล มีครูมีเจ้าหน้าที่ดูแลประสานทางสาธารณสุขเข้ามาช่วยยกเว้น ห้องแอร์นะครับคือไม่ได้สอบในห้องแอร์ห้องสอบห้องปกติเปิดโล่งนะครับมีการทำความสะอาด อาคารสถานที่ให้พร้อม ฆ่าเชื้อก่อนสอบแต่ว่าต้องดูตามสถานการณ์ก่อนว่ามันโควิดเราจะเป็นอย่างไรแต่เราก็ต้องเตรียมออนไลน์ไว้เผื่อว่า สถานการณ์มันยัง เพิ่มความรุนแรงหรือว่ามันยัง ไม่น้อยลงอะเนาะ ตอนนี้เราจัดทีมครูเป็น3ทีม ทีมแรกคือทีมนำคือทีมครูคอมพิวเตอร์ครูที่มีความรู้ เชี่ยวชาญทางด้านระบบโปรแกรม คอมพิวเตอร์แล้วก็ออนไลน์นะฮะเป็นพี่เลี้ยง ทีมที่2ที่เราพัฒนาขึ้นก็คือทีมของ ครูคอมพิวเตอร์หรือครูที่เก่งคอมพิวเตอร์ในกลุ่มสาระ ครูที่เป็นติวเตอร์ของแต่ละกลุ่มสาระอันนี้ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่เขาก็จะมีทักษะ ในการสอนแล้วก็มี ทักษะในการถ่ายทอดทั้ง ออนไลน์แล้วก็มาผนวกกันอันนี้ก็จะอยู่ในช่วงพัฒนาในช่วงเดือนพฤษภาที่ว่าเนี่ยฮะ ทีมที่3ก็คือเราเป็นห่วงก็คือ ครูที่อาจจะไม่ถนัด ในระบบ ออนไลน์หรือในระบบของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยจะมี2ทีมนี้เข้าไปช่วย
อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อเปิดภาคเรียนแล้วค่ะ ทางโรงเรียนจะดำเนินการเรียนการสอนตามปกติ แต่จะมีการคัดกรองโรคทุกวัน และจัดห้องเรียนใหม่ให้นักเรียนเว้นระยะห่างกันตามมาตรการป้องกันโรค ส่วนการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ก็จะต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ เพื่อให้โปรแกรมการศึกษาเกิดความต่อเนื่อง นักเรียนได้เรียนครบถ้วนตามหลักสูตรที่กำหนดค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรพระจันทร์ยิ้ม